วัตถุดิบในบ้านเรานี่มันก็มีมากมายเหลือจะกินจะจ่ายเนี่ยตึงตุ่มจะให้มันเราประโยชน์ก็เลยคิดว่าน่าจะทำเครื่องแกงขายค่ะ แม่หนูหลีค่ะเจ้าของเครื่องแกงใต้แม่หนูหลีหนูหลีสมวงค่ะ ป้าทำมาตั้งแต่ปี48มีทำเครื่องแกงคั่วแล้วก็เครื่องแกงส้มค่ะวิธีการผลิตป้าก็ไปซื้อดีปลีมาจากตลาดกามาตึงก็เหลือเอาวัตถุเทว่าเจือปนออกแล้วก็นาล้างน้ำกระเทียมเอามาปอกเปลือกขมิ้นเอามาตึงก็เอามาปอกเปลือกกะเดี๋ยวก็ล้างน้ำเดี๋ยวตั้งให้เด็ดพอน้ำเด็ดดีแล้วก็เอามาผสมรวมกันแล้วก็ป้านำข้าวเครื่องบดค่ะพอนำข้าวเครื่องบดเสร็จกับผ้าข้าวอ้องบรรจุแล้วตั้งไว้สักประมาณ3 ชั่วโมงให้มันเย็นพอว่าเครื่องเย็นเรียบร้อยแล้วก็เริ่มบรรจุภัณฑ์เลยค่ะ
เรามีกลุ่มผู้ผลิตเครื่องแกงที่มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน เขามีภูมิปัญญาในการผลิตเครื่องแกงที่มีคุณภาพ แต่ว่าเขาเป็นกลุ่มเล็กทำไมต้องเป็นกลุ่มนี้ ก็มองว่ากลุ่มนี้เขามีโรงเรือน เพราะฉะนั้นเขาสามารถไปอย.ได้ เพราะเราก็ไปคุยกับประธานกลุ่มก็คือป้าแดง เขาขายเครื่องแกงมานานพอสมควร การขายของเขาขายอยู่ในชุมชนยังขายได้ไม่เยอะ เราก็ไปพัฒนาส่งเสริมให้เขาได้มาตรฐานอย.เพราะเรามีองค์ความรู้มีวิธีการมาจากงานปีที่แล้วอยู่แล้ว แล้วก็ไปช่วยในเรื่องของการพัฒนา Product เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพในการผลิตมากขึ้น เครื่องแกงกลุ่มนี้เขามีข้อดีคืออร่อย ในส่วนของปลายน้ำเนี่ยเขาก็จะไปส่งเสริมเรื่องช่องทางการตลาด
ช่องทางการจัดจำหน่ายในการสร้างผู้ประกอบการในเรื่องของการทำออนไลน์เนี่ยค่ะ เรามีน้องสองคนก็จะเป็นน้องนกและก็น้องแอม เพื่อที่จะกระจายตัวเครื่องแกงนะคะ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับกลุ่มเครื่องแกง พร้อมทั้งยกระดับตัวผู้ประกอบการเดิมเนี่ยเป็นนักศึกษาหารายได้ระหว่างเรียน แล้วก็เชิญเขามาเพื่อพัฒนา ซึ่งกระบวนการวิจัยตรงนี้ค่ะ มีกระบวนการในการพัฒนาของเขาเนี่ยเป็นขั้นตอน มีการให้องค์ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาช่องทางการจัดจำหน่ายแบบทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะ
ในรอบ1 ปีที่อาจารย์เข้ามาให้ความรู้เครื่องแกงของแม่หนูลี่เนี่ยได้เพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น 2-3 เท่าตัวค่ะ ลูกค้าที่อยู่ข้างนอกพูดต่อๆกันไปว่าเครื่องแกงของแม่หนูลี่อร่อย การโพสต์ก็อาจารย์ให้ความรู้เกี่ยวกับการโพสต์เพื่อให้ดึงดูดลูกค้ามากขึ้นได้ลูกค้ามากขึ้นค่ะ มากขึ้นเป็น 2-3 เท่าตัวอยู่ค่ะ คือดีมากๆเลยช่วงนี้แม่หนูลี่ก็ทำไม่ค่อยทัน
เครื่องแกงใต้เมนูลีรสจัดกระตำจะบับแบบคนใต้แล้วกันคือคนใต้นี่ชอบเผ็ดร้อนค่ะแล้วก็อร่อยค่ะตึงรสตึงเครื่องต้องเครื่องแกงใต้เมนูลีคือจุดเด่นคือความสะอาดทุกลักษณะไม่เราทำให้สะอาดค่ะ